วันนี้ป้าน้องทำน้ำพริกมะกอกนะคะ เห็นไหมคะ เอาเม็ดใส่ลอยลอยไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วพอดีมีใบมะกอกที่ต้นค่ะ ป้าน้องจะปลูกไว้เอง เพราะบางทีเนี่ยมีเงินอยากกินเนี่ยก็ไปเดินหาซื้อไม่มีนะคะ แล้วผักอะไรมีก็เอามาใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือ มะเขือพวง เอ่อ อะไร แตงกวา ขมิ้นขาวได้หมดค่ะ แล้วก็มีไข่เจียว อยากรู้รายละเอียดนะคะ และวิธีทำตามเข้าไป ดูใน YouTube ครอบจักรวาล ในหัวข้อชื่อว่า ครอบจักรวาลโดยป้าน้องค่ะ ป้าน้องเป็นนักโภชนาการนะคะ หรือหมออาหารเนี่ยค่ะ ก็จะใช้อาหารเป็นยาค่ะ ช่วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ อาหารที่ป้าน้องกินเนี่ย เพื่อนและ คนใกล้ชิดเนี่ย เขาจะบอกว่า โอ้โห ถูกหลักโภชนาการจริงๆ แม้แต่ไปใส่บาตรนะคะ พระท่านก็บอกบอกว่า กินอาหารที่ไหนเนี่ย ไม่แน่ใจหรอก กินอาหารโยมน้องเนี่ย สะอาดแล้วก็ถูกหลักอนามัย ถูกหลักโภชนาการจริงๆ ดู ดูป้าน้องสิ แข็งแรง เดินคล่องแคล่วว่องว่องไวตัวตรงหลังตรง ไม่เจ็บไม่ป่วย เนี่ยค่ะ เราเลือกเก็บอาหารผักเนื้อสัตว์สดๆ แล้วรีบทำแล้วก็ล้างให้ถูกวิธีนะคะ ล้างก่อนแล้วค่อยมาหั่นค่ะ มันก็จะสงวนคุณค่าและวิตามินค่ะ ตามเข้าไปดูใน YouTube ครอบจักรวาลของโดยป้าน้องนะคะ จะได้ความรู้มากมายเลยค่ะ นอกจากอาหารแล้วก็จะมีสอนแกะสลักสอนปั้นดินไทยทำผีเสื้อกระดาษสาจัดสวนญี่ปุ่นจัดดอกไม้ ปักเสื้อ ป้าน้องจะเป็นหลายอย่างอะค่ะ นี่จะมาทำน้ำพริกมะกอกนะคะ เขาจะมีเนื้อน้อยค่ะเนี่ยมะกอกเนี่ย ก็ เราก็ผ่าสองแล้วขูดเอาเนื้อออกเนี่ยค่ะ ขูดเอาเนื้อออก บางคนเขาจะเอาเม็ดใส่ไปเม็ดนึง เพื่อให้เห็นว่าเนี่ยเป็นน้ำพริกมะกอกนะคะ เนี่ยก็ขูดเอาเนื้อออก แล้วก็มีหอม มีหอมกระเทียมเดี๋ยวเอาไปคั่วค่ะ แล้วก็จะมีพริกขี้หนูแดง กับขี้หนูเขียว พริกชี้ฟ้าก็ใช้พริกขี้หนูค่ะ เอาไปคั่ว แล้วเดี๋ยวมาตำใส่ไปหน่อยค่ะ ไม่งั้นมันจะไหม้นะคะ คั่วไป ไม่ต้องคนบ่อย ไม่ต้องคนบ่อย ก็เอา เอาหอมกระเทียมพริกที่คั่วไว้นะคะ ลงตำหยาบๆค่ะ หยาบๆนะคะ อย่าละเอียดนะคะ น้ำพริกตำละเอียดแล้วจะไม่อร่อย หยาบพอสมควรค่ะ เออ ช้อนคนเข้าไม่ใช่ไปถือช้อนเฉยๆ ตำหอมกระเทียมพริกเสร็จก็มาใส่รวมกับมะกอกที่ขูดไว้นะคะ แล้วก็เอามะนาวหรือส้มจี๊ดเนี่ยบีบไปในครกแล้วก็ล้างครกให้เกลี้ยงแล้วเดี๋ยวตักน้ำตาลใส่ไปหน่อยค่ะ น้ำพริกนี่ต้องมีสามรสนะคะ มันจะเปรี้ยวเค็มและหวานนิดนึงมะนาวส้มจี๊ดล้างครก
ตามค่ะ
แล้วก็เอาน้ำตาลละลาย น้ำปลาร้าใส่หน่อยค่ะ น้ำมาราดนะคะ เดี๋ยวก็คลุกแล้วก็ชิม มันไม่นั่นก็ค่อยเติมน้ำปลาหรือซีอิ๊วขาว เราจะไม่ใช้น้ำปลาร้าเยอะนะคะ ปลาร้ามันหมักเกลือ มันจะมีโซเดียมเยอะ กินมากแล้วอันตรายค่ะ อันนี้ก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวชิมว่ามันใช้ได้หรือยัง ถ้าเผื่อไม่เค็มเดี๋ยวก็เติมซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลานิดนึงก็ได้ค่ะ ใส่ใบมะกรูดโรยหน้าหน่อยค่ะ ให้มันน่ากินนะคะ เพิ่มธาตุเหล็กกับแคลเซียมด้วยค่ะ
ไข่นะคะ ใส่น้ำมันหอยหน่อย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อย ป้าน้องมะนาวเหลือก็บีบใส่ไปมันจะได้นิ่มนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปเจียว กินกับน้ำพริก
ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ เอาหมูกับถั่วห้าสีใส่ค่ะ มันจะได้ไม่กินแต่ไข่ พอดีมีหูหมูนะคะ เห็นไหมคะ เอ่อ น้ำพริกมะกอก ยอดมะกอก แล้วก็ผักที่ต้นก็เก็บมาเถอะค่ะ มีอะไรก็ได้ค่ะ จิ้มได้ทุกอย่าง แตงกวามะเขืออะไรก็ได้นะคะ เนี่ย บาง เวลาเขาตำน้ำพริกมะกอก เขาจะเอาเม็ดใส่ลงไป แค่เม็ดเดียวอะไรเงี้ย ให้รู้ว่านี่คือน้ำพริกมะกอกนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ สนใจวิธีทำตามเข้าไปใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะ ใครสนใจ เอ่อ ตามเข้าไปดูใน YouTube ครอบจักรวาลของป้าน้องนะคะ จะมีวิธีทำและรายละเอียดให้ค่ะ น่ากินไหมคะ น้ำพริกมะกอก ป้าน้องก็เอาใบมะกรูดโรยหน่อย ไข่เจียวนี้ก็เอาพริกแดงมาใส่หน่อย จริงๆอ่ะ จะหั่น จะหั่นแสลบยาวๆ พอดีหมดค่ะ อันนี้หั่นขวางนี่ส่วนมากไว้ตำ ตำใส่น้ำพริก หรือแกงเลียงแล้วให้มีสีแดงอะค่ะ